การพบพานกับนักเวทโบราณ หลังจากการผจญภัยในทะเลลึกไดโนจังและเพื่อนๆได้กลับมาพักผ่อนที่หมู่บ้านขณะที่พวกเขากำลังแลกเปลี่ยนเรื่องราวการผจญภัยกันอยู่ก็มีไดโนเสาร์ผู้เฒ่าคนหนึ่งชื่ออันรามาหาพวกเขาอันราบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักเวทโบราณที่อาศัยอยู่ในป่าลึกนักเวทคนนี้มีชื่อว่ามาริกซึ่งมีพลังเวทมนต์ที่สามารถช่วยเหลือผู้คนและปกป้องธรรมชาติได้ อันราเล่าว่ามาริคมีอายุยืนยาวและเป็นผู้ที่เก็บรวบรวมความรู้และความสามารถทางเวทมนต์ไว้อย่างมากมายแต่เขาได้หายตัวไปนานหลายปีมีข่าวลือว่ามาริกอาศัยอยู่ในป่าลึกและกำลังค้นคว้าเวทมนต์ใหม่ๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ไดโนจังและเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้พบกับนักเวทโบราณและเรียนรู้จากเขาพวกเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังป่าลึกเพื่อค้นหามาริกขณะที่พวกเขาเตรียมตัวอันราได้มอบแผนที่และคำแนะนำเพื่อช่วยให้พวกเขาหาทางไปถึงที่หมาย การเดินทางไปยังป่าลึกเป็นเรื่องที่ท้าทายพวกเขาต้องเดินผ่านป่าทึบและข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวขณะที่พวกเขาเดินทางเร็กใช้พลังของเขาในการยกหินและเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางทีราใช้ความสามารถในการบินเพื่อสำรวจเส้นทางที่ปลอดภัยและสปิกกี้ใช้หนามแหลมของเขาในการป้องกันตัวเองจากสัตว์ป่าในป่า เมื่อพวกเขามาถึงป่าลึกพวกเขาพบกับต้นไม้ยักษ์ย้ายที่มีรูปร่างแปลกประหลาดต้นไม้นี้มีทางเข้าที่ซ่อนอยู่ซึ่งนำไปสู่ถ้ำใต้ดินที่มาริกอาศัยอยู่ขณะที่พวกเขาเข้าไปในถ้ำพวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปถ้ำนี้เต็มไปด้วยแสงเรืองรองและพลังเวทมนต์ที่ไหลเวียนอยู่ในอากาศ มาริกปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาเขาเป็นไดโนเสาร์ที่มีลักษณะแคร่งอขรึมและมีพลังเวทมนต์ที่เปล่งงอประกายมาริกยินดีต้อนรับพวกเขาและเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการค้นคว้าและการศึกษาของเขาเขาได้รวบรวมความรู้จากสถานที่ต่างๆและศึกษาเวทมนต์ที่สามารถใช้เพื่อช่วยเหลือและปกป้องโลก มาริกได้แบ่งปันความรู้และสอนเวทมนต์บางอย่างให้กับไดโนจังและเพื่อนๆเขาสอนวิธีการใช้พลังเวทมนต์ในการรักษาการปกป้องและการเสริมสร้างพลังของพวกเขาไดโนจังและเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นและมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ขณะที่พวกเขาอยู่กับมาริกพวกเขาได้เผชิญกับปริศนาและกลไกเวทมนต์ที่ต้องแก้ไขเพื่อพิสูจน์ความสามารถของพวกเขามาริกใช้การทดสอบเหล่านี้เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้และฝึกฝนความสามารถของพวกเขา หนึ่งในทดสอบคือการใช้พลังเวทมนต์ในการเปิดประตูที่ถูกปิดด้วยเวทมนต์ไดโนจังใช้พลังเวทมนต์ที่มาริกสอนให้และสามารถเปิดประตูได้สำเร็จทีราใช้ความสามารถในการบินและการมองเห็นเพื่อสำรวจปริศนาที่ซ่อนอยู่และเร็กใช้พลังของเขาในการแก้ไขกลไกที่ซับซ้อน ขณะที่พวกเขาสำรวจและเรียนรู้จากมาริกพวกเขาได้เข้าใจถึงความสำคัญของการใช้พลังเวทมนต์อย่างมีความรับผิดชอบและด้วยเจตนาดีมาริกสอนพวกเขาว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากความสามารถทางกายภาพหรือเวทมนต์เพียงอย่างเดียวแต่ยังมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์และความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น การพบพานกับนักเวทโบราณทำให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตพวกเขาได้เข้าใจถึงความสำคัญของการใช้พลังในการสร้างสรรค์และการปกป้องธรรมชาติเมื่อพวกเขาออกจากถ้ำและกลับไปที่บ้านพวกเขาได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากมาริกมาใช้ในการช่วยเหลือและปกป้องผู้อื่นในหมู่บ้าน การผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงแค่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้พลังเวทมนต์และการทำงานร่วมกันแต่ยังทำให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการมีจิตใจที่บริสุทธิ์และการใช้พลังอย่างมีความรับผิดชอบ